สวัสดีค่ะน้องรวงข้าวค่ะ
ขอวัน น้องมังกรครับ
วันนี้น้องรวงข้าวกับน้องมังกรจะก็จะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์ค่ะ นี่นะคะ เออจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาให้มาเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วแล้วเรามาแกะกันเลยค่ะ วิธีการแกะก็ข้างๆนี้นะคะ นี่ค่ะแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาแล้วให้ดูนะคะ ว่าแพ็กเกจน่ารักแค่ไหน
เอ
นี่ค่ะ นะตัวไข่ไดโนเสาร์ค่ะด้านข้างนะด้านตูดคืออย่าเพิ่งใจร้อน มันจะมีแผ่นพลาสติกด้วยนะคะ ตรงนี้สวยมาก นี่นะคะ
คนละอันเขาให้คนละอัน
เดี๋ยวขอ ใช่ค่ะ นี่นะคะ นี่ตัวไข่ไดโนเสาร์ค่ะ นี่นะคะ ของน้องมันจะจะมีรูนะคะ ของหนูเป็นสีแดงค่ะ ของน้องก็จะ <coughs> อย่าเพิ่งตอกสีต่อไปก่อน แล้วก็ของน้องก็จะเป็นสีเงินฟ้าๆนะคะ อย่าเลื่อนตัวสีน้อง นะคะ
ตอกได้ด้วย
เป็นแบบเหมือนก้อนหินเขาเอามาทำนะคะ แต่วันนี้เราต้องแช่น้ำนะคะ มา มามาอยู่ใกล้ๆกัน นี่นะคะน้ำหนู นี่นะน้ำหนูถักมาแล้ว เดี๋ยวเราลงมาแช่กันเลยค่ะ
ให้ให้พี่แช่ก่อน
อ่า นี่คะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ นี่ไง อ่ะอย่าบังแสงแม่สิ นี่นะคะ
น้องน้องจุ่ม
ว้าของน้องจมแล้ว ต้องพยายามกดมันนิดนึงนะ
น้องจุ่มแล้ว พี่ยังไม่จุ่ม
นี่นะคะ มันจะมีฟองนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะดูดน้ำเข้าไปค่ะ นี่ของพี่ก็เริ่มจะจมแล้ว รอให้มันแตกเองนะคะ
รอให้มันแตก
แล้วค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวหนูจะมารีวิว หนูก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ
ตั้งไว้ตรงนี้น้องจะหยิบ
ด้วยนี่นะคะมันก็แตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหยิบมาขึ้นมาคนละตัวเลย ของหนูเป็นตัวนี้ได้ซ้อนสีชมพู น่ารักมาก ตัวนี้มันมีคอด้วยนะคะ ชอบมากๆเลย
เดี๋ยวเราก็แช่ไปอีก
ของน้องก็เหมือนกันนะคะ แต่ของน้องมีอะไรห้อยลงมาด้วยค่ะ ของพี่ไม่มีเลย นี่นะคะน่ารักมาก เป็นสีชมพูเข้มด้วยค่ะ
สามารถเอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้
<laughs> นี่ค่ะ กลายเป็นสีชมพูหางสวยมาก เดี๋ยวมาดูของน้องกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอดึงตรงนี้ออกก่อนนะคะ ของน้อง นี่ค่ะ ของน้องอาจจะตัวเล็กกว่าเพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เห็นว่าของพี่แตกก่อนค่ะ เพราะว่าของน้องแตกก็ ค่อยมารีวิวนะคะ
นี่ไง
นะคะ ดูใกล้ๆกัน ของน้องนะคะยา ถ้าอยากให้ตัวโตก็แช่เพิ่มไปอีกนะคะของพี่ตัวใหญ่กว่าเพราะพี่แตกก่อนแป๊บนึงค่ะก็ของน้องแตกค่อยมารีวิวค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ วันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ น้องรวงข้าวและน้องมังกรด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยสิ <laughs>